しりません。
ไม่ทราบ ไม่รู้
しり。
มาจากคำกริยาดั้งเดิมว่า ชิรุ แปลว่า รู้
しり。ません。
ไม่ เป็นรูปปฏิเสธของรูปสุภาพ มาสุ ใช้ในกรณี ไม่
ません。しりません。
ไม่ทราบ ไม่รู้
しりません。